บั้นปลายดำสนิท ไม่เห็นในจอนานหลายปี เปิดบ้านเมตตา รุ่งรัตน์ สามีลาจากต้องทนอยู่ในโลกมืดลำพัง เมตตา รุ่งรัตน์ เป็นลูกสาวของบุญส่งดวงดารา ศิลปินละครเวทีผู้มีชื่อเสียงในอดีต เคยรับบทกำนันในเป็ดน้อย พุทธศักราช 2511 กับชอุ่มดวงดารา เริ่มฉายแววศิลปินตั้งแต่ยังเป็นนักเรียนฝึกนาฏศิลป์ไทย ที่โรงเรียนเฉลิมศาสตร์ศึกษา จนกระทั่งจำนงรังสิกุล แห่งไทยทีวีช่องสี่บางขุนพรหม ซึ่งมักสืบเสาะเยาวชนที่มีความสามารถตามโรงเรียนต่างๆ ที่มีวิชานาฏศิลป์ หลังมีข่าวว่าเมตตา รุ่งรัตน์นักแสดงอาวุโสวัย 79 ปี ซึ่งอยู่ในวงการบันเทิงมากว่า 60 ปี และแสดงมากว่า 500 เรื่อง เผยกับรายการดังว่าตอนนี้ป่วยอยู่ 16 โรค ทุกวันนี้มีชีวิตอยู่กับบ้านกับโรงพยาบาล แต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าในอดีตเมตตาไม่ได้มีผลงานแค่ในประเทศไทย แต่ยังโด่งดังไปไกลถึงต่างประเทศด้วย ที่ทำให้เธอได้รับฉายาไข่มุกดำแห่งเอเชีย โดยเพจไทยมูฟวี่โปสเตอร์ ล่าสุดได้ลงประวัติและผลงานของเมตตา รุ่งรัตน์ จึงทำให้เราทราบว่าผลงานของเธอไม่ธรรมดา เพราะมีผลงานระดับอินเตอร์ถึง 3 เรื่องด้วยกัน ที่ระบุว่าเมตตา รุ่งรัตน์ ดาราตุ๊กตาทองเจ้าบทบาทของหนังไทย กระทั่งล่าสุดผู้คนในวงการบันเทิงและเหล่าบรรดาแฟนละครก็ต้องต่างตกใจกันทั่วหน้า เมื่อคุณป้าเมตตาออกมาขออำลาวงการบันเทิงอย่างถาวรแล้ว เนื่องจากขณะนี้ไม่สามารถมองเห็นได้อีกต่อไป จากการเป็นต้อหิน ซึ่งสาเหตุก็มาจากการถ่ายทำหนัง ที่ต้องโดนแสงรีเฟล็กมากมาตลอดตั้งแต่ยังสาวๆ พร้อมกับตอนนี้ป่วยเป็นโรคชรา ต้องใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง เพราะสามีลาจากไปแล้ว แต่ก็ยังโชคดีที่มีคนคอยดูแล สำหรับประวัติเมตตา รุ่งรัตน์ มีชื่อจริงดาราวดีดวงดารา ได้รับฉายาไข่มุกดำแห่งเอเชีย เป็นดารานักแสดงที่มีใบหน้าสวยหวานและคมเข้ม เจ้าของรางวัลตุ๊กตาทองสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากเรื่องวัยรุ่นวัยคะนอง ประจำปีพุทธศักราช 2505 ด้านชีวิตสมรสแต่งงานกับพลตรีอำนวยกิจสุวรรณ ที่สามีลาจากไปก่อนหน้านี้ ซึ่งทั้งคู่ไม่ได้มีลูก